สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ บรรดาทุกๆคนนะครับ ที่คอย กดไลค์แล้วก็ <laughs> คอยติดตามผลงานนะฮะ ผมนะครับอูนะฮะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดเนี่ยขอให้สมปรารถนานะฮะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคน นะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นะฮะแล้วก็บรรยากาศก็สวยดีครับ ฮะแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะฝากผลงานละครเรื่องไฟในวายุนะครับ ก็จะ on air วันที่น่าจะวันที่ 15 มกราคมนี้นะครับ วันพุธพฤหัสนะครับ ก็เป็นตอนแรกนะครับไงก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องพ่อไก่แจ้นะฮะ ก็กำลังถ่ายอยู่ครับ แต่ว่าจะ on air ประมาณเดือนกุมภาครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย